กลับสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย
มาดิ หากะมาตั้งแต่
ยายกลับมาแต่พุ่นแต่ปังไทยแหละพี่น้องเอ้ย
ไป ไป งานศพงานศพนอก
คนหลายอยู่แม่
หาอยู่
เป็นอะไรคือกันอยู่กับอันทางบ้านเฮาเขาอะนะ
บ่คือ
คือบ่
หืม
งานศพ ทางฝั่งไทยก็สิบ่คือกับฝั่งลาวพี่น้อง น้องมวยก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกเนาะพี่น้อง
บ่คือคือของเฮาซะ โอ้ย คือบ่มีคน
ยังก็คือบ่มีคน
มันมีงานศพแล้วมันบ่คือบ่มีคน
มีแต่ เอ้ยน้องบ่
มันก็เอื้อยน้องไปมาเนี่ย เขตถือก็บ่คือกัน เขตเสาก็เหลือบ่แดงก็พุด
เฮ็ดมื้อเช้าแล้วมื้อแลง ยายไปนอนคืนหนึ่งพี่น้อง
ไปนอนคืนหนึ่ง มีเสาก็ต้องจะพังต้องขึ้นก็บอก บ่ลง ออกงามเอา
พูดแล้วนะ
ยายหากะมาแต
เอาแล้ว
่
ใส่เสา
อืม
ประเทศไทยเพื่อนพี่น้อง
ใส่บาตรก่อนจากเอาลง
ไป หนึ่งวัน เออ ไปสองวันหนึ่งคืนบ่หรือจั่งใด
อืม
คืนหนึ่งสองมื้อ
เออคืนหนึ่งกับสองมื้อพ่อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ข้อยซื้อทุเรียนมากินเมื่อคืนนี่ กินอยู่บ่ยาย
คือหยัง
มาทุเรียน
บอกอ่ะ
ถามใกล้ๆเจาะเข้าไปใกล้ๆกินบ่ เอฟ ซี สิได้ให้อันนั้นกังวล
อัน เคยซื้อมาให้เพิ่นน่ะพ่อพี่น้องทุเรียน ใส่ตู้เย็นเพิ่นก็ฮ้อนบ่ไข่ เป็นไรยาย
มึง
มิน
อืม
<laughs> ขอลองเอามากินเบิ่งอันน้องมวยเพิ่นบ่ค่อยกินพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนพอดีบ่ควรเฮ็ดจัดเรียบ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็โอ้ยเพิ่นว่า แม่บ่อยู่พากันซื้อทุเรียนมากินมีแต่แนวแพงๆเพิ่นว่า ยายเพิ่นบ่กินพ่อแม่พี่น้องทุเรียน นี่แหละ
ซองมาเหล็ก ซองมาเหล็กเครื่องทะเลของทะเลกินบ่ได้จักอย่าง
กระเป๋าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง มาจากประเทศไทย อ่าตัวพูน กระเป๋าบักใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย หากมาฮอดวางนี่แหละ บ่คน
ขาไปปักไปถ่ายแล้วมันเหาะกระดอก
โทรไปถามมันน้องอ้อยเพิ่นว่า หามาส่งยายอยู่เฮือว่าซั่น
อืม ทำไมนี่มาหอกเรื่องหอกช่างเนี่ย น้อง ไปน้องก็มือกุ้งคืนมันฮ้อน
ฮ้อนคือกันบ่ทางนั้นก็ได้
โอ้ยใจก็อยากขาดว่าคืนว่าว่างเป็นไออยู่ปึ้งปึ้ง
เป็นไดประเพณีทางเพิ่น
ทั้งนี้ท้องเพิ่งกะบ่คือข้างเฮา
บ่คือกันบ่
บ่
บ่าวขวัญก็ว่าสิไปพ่อแม่พี่น้อง พอดีว่าคิมน้อยมาไข่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ไป
ไปก็โอ้ยบ่ ข้าไม่แน่ว่ากินต่อแฟนก็ที่มานอนเพื่อนกลับไปใหม่หรอก
<laughs> นอนบ่หลับ แบบเดียวกับอัน น้องตาจ่อยผู้เสียนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมา มาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมมายามว่ามานอน อยู่ประเทศลาวพี่แหละพ่อแม่พี่น้อง มาได้คืนหนึ่งสองคืนเพิ่นก็อยากกลับเพิ่นก็อยู่บ่ติดคือกัน
เขายังกลับมามึงบอกเป็นตา กะเอื้อยงอกกะกี้เขาลูกหลานกี้บ่กูคง มาหักก็ก็ก็ว่ะ
แม้ว่าเพิ่นบ่อัน มันคนละถิ่นกันเนาะ
อืม
แบบว่าเราบ่เคยอั่นไปอยู่ไปนอนแล้วก็ไปแล้วก็ นอนบ่ค่อยหลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องก็บอกคอยนะ เขาเจ้าเขาเองก็กินคือกันค่ะ
อืม เพิ่นก็หากันมาฮอดวางค่ำนี่พ่อแม่พี่น้องประมาณสี่โมงแลง
หาก็มองเดียวนี่
ขึ้นเรือสิประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงบ่ประมาณบ่าย บ่ายสองเนาะบ่ายหนึ่งบ่ายสอง
เอาสี่โมงคือบอก
อืม
บอก
ประมาณบ่ายสองนั่นแหละค่อยโทรไป
อืม
ไปกันจักคนยาย
หา เอาปง เอาวางปัน ขอเลิก
อืม
ห้างแหละ
อืมพอปันเพิ่นก็ไปบ่
ไป
โดยเฉพาะเห็นเพิ่นกลายไปเมื่อกี้นี่
ก็ไปกัน
เป็นได้เพิ่นนั่นเอาไปป่าคือเฮาบ่หรือว่าเพิ่น
ไปจุดสถาน
อยู่วัดบ่
อยู่ รับงบขบูรณ์ก็
เออ แต่ว่าอยู่ประเทศลาวเรามันบ่ทันทันสมัยพ่อพี่น้อง
ไป อยู่ทานใช้ยกอกกับทางจ้ะ จ้ะยกอกเขาก็หายร้อยบาท
อืม
อังใส่กู้เย็นใส่กู้แก่ก็เมืองปาน
สิคล้ายๆกับทางเฮาหั้นแหละเนาะ
อืม
ทางเฮาบัดมันบ่ทันสมัยพ่อพี่น้องเอาลงป่า แต่ถ้าผู้แลว่าคิมน้อยผู้ก็คือสิ คล้ายๆกันหั้นแหละ คือทันสมัยพ่อพี่น้อง กินข้าวมาแล้วบ่
มา โอ้ยไปก็กินข้าวสองสามคำ
ทางน่ะเขาบ่ได้เขาบ่ได้เผาอันนั้นแต่ว่าเขาเผาอิหยังบ่เขาเผาใส่อิหยัง
บ่เสีย ไว้ทำ
เออ
เขาเคยทาน
ใส่ลงอบในแบบนวัดเนี่ย เป็นรอยขึ้นอยู่เทิงนั่นเด้
เขาลงอบ เอาเขาลงอบกับเอาคาน
มันจะสิไหม
ไว้
ใหม่อันแรกเขาเจ้าเป็นอะไรเขาเจ้า
อบอยู่ซั่นเนาะ
ว่างเรา
แล้วญาติพี่น้องบ่ได้ยากไปคุมไผให้เนาะมีแต่สัปเหร่อเลยเนาะ
อืม
บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องกะสีหกสีเหือแนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังบ้านเนาะ อันนั้นก็สิเป็นขาของยาย
โอ้ยนอนยังมา บักห้ำไปใส่
เนาะ
นอนไข้เมื่อคืนนี่ก็ไข้ไปหาหมอ มื้อนี้ก็ไข้
เอาหมวกยัง หมวกกันก็จะท้องเพิ่น
ม่วงเย็นเอามา
ยายเพิ่นไปพ่อแม่พี่น้องพอดีไปพ้อกับเอื้อยเพิ่นอยู่ พู้นแหละทางประเทศไทยพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็เอารถลงมาส่งให้ทาง
ไผนะ
รถอีกุ้ง
อืม
ไปหอดว่านเขาก็เอารถลงมาส่งเอา ไปเห็นบัตรเขาเหล่ากี่หูไปแล้วเขาบอกให้ขวม เทียม
อ๋อคือบ่ให้ขัวมันน่ะ
มันวันอันนะวันข้านวันยังเขาบอกให้ขวม
หมวกยังชุกก็จะมาสมแน่
แล้ว ได้จั่งได้ขวมยาย
เฮ้ยมาขวมปลาหัวขอบ
เออ
คันสูง บ่ได้ยากไปคันสูง
เออมาความท่าทหารเขาเนี่ย
ถ้าคันสูงถ้าคันสูงพี่หัวดอนพี่
อืม
คันหมอ มันอยากจะไปลอยมาลอย
หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องว่าตาจ่อย เพิ่นมีลูกทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้อง ก่อนเพิ่นสิมาเอากับยายเพิ่นก็มีครอบครัวมาก่อนตาจ่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ลูกอยู่จักคนยายสามบ่
อืมมีลูกอยู่สองคน
เหลืออยู่สองคนพ่อแม่พี่น้อง
ใครเขาก็ว่าดีเนาะไอ้น้องเขา
แต่ว่า อัน เมียก่อนเพิ่นเป็นคนไทยเด้เนาะ
อืม
เมียก่อนตาจ่อยเพิ่นเป็นคนไทยพ่อแม่พี่น้อง
บ้านเขาก็ งานยัง
ก็มีลูกสาวอยู่สองคนพ่อแม่พี่น้องก็สิอายุประมาณ ห้าสิบแล้วบ่ยาย
ทาง
สิเข้าห้าสิบแล้วข้อยว่า
เขาหาแล้ว
เพราะว่าป้าแหล่ก็สิเข้าสี่สิบกว่าแล้ว
อืม
ลูกสาวเพิ่นก็สิประมาณห้าสิบกว่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องห้าสิบเนาะยาย
อืม
หวังตาจ่อยเสียนี่เพิ่นก็ โทรมาพ่อพี่น้อง แต่ก่อนก็ติดต่อกันแต่ว่า ขาดการติดต่อก็ ถือว่าหลายปีเติบพ่อพี่น้อง
อืม ลูกสาวกกกับบไดมาเพิ่นยังอยู่กรุงเทพมันลูกเพิ่น
อืม
มาแต่ลูกสาวกลาง
แต่ว่าเอฟซี หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้พ่อพี่น้องเอ้ยว่าตาจ่อยอะ เคยมีครอบครัวมาก่อน เพิ่นก็มีลูกพ่อพี่น้อง เป็นอยู่ประเทศไทยเบิดพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ มาเอากับยายนี่ก็ได้ลูกอยู่จักคนยายสิบบ่
สิบ
ได้ลูกอีกสิบคนก็เหลือสามคนนี่แหละพ่อพี่น้อง หากะมาแต่ หา
เมื่อยจะแสบแงบอยู่เมื่อย
ผู้แหละทางประเทศไทยบ่ล่ะพี่น้อง
แต่ว่า
น้องสาวตาจ่อยก็โซ่แบบเดียวกันนั่นแหละเป็นโรคเดียวกันพ่อพี่น้องเป็นโรค
เดียวกัน
โรคตับเนาะเว้าง่ายๆก็โรคตับนั่นแหละโรคเดียวกันกับตาจ่อยนั่นแหละ ก็สมเพิ่นเว้าอยู่ได้เพิ่นว่า น้องสาวเพิ่นน่ะโซ่ก่อนตาจ่อยแต่ว่าเสียตำลัง เพิ่นเมื่อยพี่น้อง เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็สิได้ลาพี่และน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะเฮาก็สิได้
สบายด
ผู้ใดออกให้ออกหน้าพ่อแม่พี่น้องจะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
ี